สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำตกไทรโยคใหญ่กันนะคะ อ่า มันเป็นน้ำตกที่ ไหลลงมาจากข้างบน ตกลงมาที่แม่น้ำนะคะ นี่เป็น River แควนะคะ สวยมากเลยค่ะ แต่น้ำเชี่ยวพอสมควรนะคะ อ่า เหมือน เหมือนเป็นน้ำป่าเลย ถ้ามีน้ำป่าเนี่ยสงสัย แถวนี้ น่าจะอยู่ยาก เพราะว่า อ่า แพอยู่ตรงนู้น นะคะ ที่พัก ที่พักใน ใน ในแพอยู่ตรงนู้นค่ะ ถ้าน้ำป่ามานี่คงจะแบบว่า อ่า พังกันหมดละค่ะแถวนี้ เพราะว่าขนาด นี่ อ่า ธรรมดานะคะ น้ำยังแรงเลย แต่ว่านี่คือ น้ำตกค่ะ ก็คือน้ำตก อ่า ไทรโยคใหญ่ ซึ่ง อ่า ประมาณ ร้อยกิโลจาก อ่า จากเมืองกาญนะคะ มาได้ตรงเนี้ย อ่า ร่มรื่นดีต้นไม้ เยอะนะคะ อ่า สะอาดสะอ้าน น่าอยู่ น่าพักค่ะ ขอบคุณค่ะ